บทที่ 1776 ผู้ใต้บังคับบัญชาของชาวเชิญทุกคนร้องโหยหวนและพุ่งไปข้างหน้า ดวงตาของพวกเขาแดงไปหมดในสายตาของพวกเขาเจียงเฟิงไม่ใช่คนอีกต่อไปแต่เป็นธนบัตร100 ล้าน นั่นคือ100 ล้านไม่ใช่101,000,000 แม้แต่สำหรับพวกเขาพวกเขาก็ไม่สามารถหามันได้ในชั่วชีวิตหนึ่งและพวกเขาไม่สามารถใช้เวลาทั้งหมดได้ในชั่วชีวิตหนึ่งต่อสู้ ทุกคนร้องโหยหวนและพุ่งเข้าหาเจียงเฟิงองครักษ์มังกรทองทุกคนรีบวิ่งเข้าหาคนใช้ที่ตายกลุ่มนี้ทีละคนอย่างไม่เห็นแก่ตัวภู เลือดยังคงเปื้อนพื้นสีแดงและผู้พิทักษ์มังกรทองต่อสู้กับกลุ่มผู้ใต้บังคับบัญชาของเทพรุ่นเยาว์ผู้ใต้บังคับบัญชาของ Young God ล้วนเป็นชนชั้นสูงและล้วนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจกล่าวได้ว่าไม่มีพื้นฐานการบ่มเพาะใดต่ำกว่ากำลังภายใน อย่างไรก็ตามในฐานะผู้พิทักษ์มังกรที่ไม่มีใครเทียบได้ของปรมาจารย์มังกรแห่งประตูมังกรเซินลองเว่ย ความแข็งแกร่งไม่อ่อนแอแต่ละคนเป็นชายที่แข็งแกร่งเหนือจุดสูงสุดของความแข็งแกร่งภายในแม้หลายคนจะสูงกว่าหัวจินเล็กน้อยเมื่อคนที่แข็งแกร่งเหล่านี้ปะทะกันมันรุนแรงราวกับประกายไฟกระทบพื้นโลกในชั่วพริบตา ผู้ใต้บังคับบัญชาของพระเจ้าหนุ่มล้มลงจมกองเลือดทีละคนทุกคนตะลึงทุกคนจากตระกูลคาเมดะจากตงอิงตัวสั่นสะท้านไปทั้งตัวไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยกลุ่มคนที่แข็งแกร่งภายใต้ยังกอดที่รวมเอาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เข้าไว้ด้วยกันเขาจะถูกเจียงเฟิงผู้ใต้บังคับบัญชาที่ไร้ค่า แม้ว่าจะมีจำนวนน้อยกว่า100 คนในโกลเด้นดราก้อนการ์ดแต่มีมากกว่า100 คนแต่พวกเขาแต่ละคนเป็นเหมือนนายพลที่ดุร้ายโบราณที่สามารถเทียบได้กับร้อย ทันทีที่การต่อสู้เริ่มขึ้นพวกเขาก็ปราบปรามผู้ใต้บังคับบัญชาของชาวเชิญนับพันโดยตรงผู้ใต้บังคับบัญชาของยังกอดควบม้าอย่างอิสระในป่าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณเคยเห็นคู่ต่อสู้แบบนี้ที่ไหน ทุกคนตกตะลึงแต่หลังจากตกตะลึงได้ไม่นานผู้ใต้บังคับบัญชาของยังกอดก็ตั้งสติได้และโจมตีกลับทีละคนในไม่ช้าพวกเขาก็ต่อต้านการโจมตีของโกลเด้นดราก้อนการ์ดที่เหมือนคลื่น ในที่สุดทั้งสองฝ่ายก็เกิดความสมดุลขึ้นถังขยะนี้จะมีผู้ชายที่แข็งแกร่งมากมายได้อย่างไร นี่มันผิดปกติเกินไปและผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ขยะที่สมบูรณ์หรือ คาเมด้าบินจีตกตะลึงมีผู้ใต้บังคับบัญชาของพระเจ้าหลายคนที่โง่เขลายิ่งกว่าเขาผู้ใต้บังคับบัญชาของ Young God ต่างก็ไม่เชื่อในตอนนี้นับตั้งแต่ที่พวกเขารู้ว่าเจ้านายกำลังจะโจมตีเจียงเฟิง พวกเขาทั้งหมดตรวจสอบรายละเอียดของเจียงเฟิงอย่างละเอียดในที่สุดทุกคนก็ค้นพบว่าแท้จริงแล้วเจียงเฟิงเป็นคนที่อ่อนแอมาก ท้ายที่สุดเจียงเฟิงถูกตระกูลหยางขับไล่ออกจากเมืองหลวงและกลายเป็นลูกชายที่ถูกทอดทิ้ง ต่อมาเนื่องจากแม่ของเขาเป็นโรคยูเรเมียเขาจึงเข้าร่วมตระกูลถังและกลายเป็นลูกเขยของตระกูลถังซึ่งเป็นตระกูลชั้นสองในที่ราบภาคกลางคนเช่นนี้จะทรงพลังได้อย่างไร ถ้าเขามีอำนาจเขาจะไม่ถูกขับไล่โดยตระกูลหยางในเมืองหลวงหากเขามีอำนาจเขาจะไม่เป็นลูกเขยของตระกูลทางซึ่งเป็นตระกูลระดับสอง ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวนั่นคือเจียงเฟิงเองเป็นคนที่อ่อนแอมากทุกสิ่งที่เขามีตอนนี้ได้รับหลังจากที่เขากลายเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแต่ตอนนี้ทุกคนตกตะลึงที่เจียงเฟิงมีผู้ใต้บังคับบัญชามากมาย และอาจกล่าวได้ว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเหล่านี้ไม่มีใครอ่อนแอพวกเขาทั้งหมดแข็งแกร่ง1 ต่อ 10ผู้แข็งแกร่งที่ทรงพลังมาก ตอนที่ 1777 หยุดดวงตาของเทพหนุ่มเป็นสีแดงเขาเห็นด้วยตาของเขาเองว่าชายผู้สูงศักดิ์หลายคนล้มลงในสระเลือดและหยุดหายใจผู้ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้ล้วนมาจากป่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นำเจ้าแห่งการต่อสู้100 ครั้งออกมาคนที่แข็งแกร่งน้อยกว่าเช่นนี้มีน้อยกว่าหนึ่งคนจริงๆดวงตาแดงก่ำของเขาไม่ยอมให้การต่อสู้ที่ไร้ความหมายนี้ดำเนินต่อไปอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินว่าพระเจ้าหนุ่มต้องการหยุดผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดก็หยุดทีละคนความแข็งแกร่งของทั้งสองฝ่ายเท่ากันแม้ว่าจำนวนของโกลเด้นดราก้อนการ์ดจะมีน้อยกว่า1 ใน 10แต่ถ้าสงครามนี้ดำเนินต่อไปพวกเขายังคงสามารถผูกติดกับจุดสิ้นสุดได้หยุดเมื่อเห็นเทพเจ้าหนุ่มหยุดเจียงเฟิงก็ประกาศให้หยุดดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงเกิดความสมดุลอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง ราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่แห่งศาลเจ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราจะมาถึงที่นี่ในภายหลังเจียงเฟิงหากเจ้ามีแบ็คแฮนด์เจ้าก็สามารถเปิดมันได้เช่นกัน เทพเจ้าหนุ่มยืนเอามือไพโล่หลังแล้วพูดเย้ยหยัน แม้ว่าพระเจ้าหนุ่มจะไม่สามารถปราบเจียงเฟิงได้อย่างสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น แต่ถ้าพระเจ้าหนุ่มไม่ต้องการให้เจียงเฟิงจากไปเจียงเฟิงยังคงไม่สามารถออกไปได้ ตอนนี้ฉันสามารถบอกคุณได้อย่างหนึ่งหากคุณประกาศยอมแพ้ตอนนี้ฉันจะไว้ชีวิตคุณแน่นอนไม่มีใครที่อยู่ข้างหลังคุณโดยเฉพาะจางเหิงดวงตาของเจียงเฟิงฉายแววเย็นชา อะไรนะเจ้าขยะอยากให้ฉันตายเหรอฮิฮิคุณมีคุณสมบัติอะไรจางเหิงยิ้มอย่างเคร่งขรึมเขาสูญเสียฝ่ามือแต่แล้วอะไรล่ะ เขาได้รับการสนับสนุนจากตระกูลคาเมดะและได้รับการสนับสนุนจากศาลเจ้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริงทั้งหมดเขาไม่เชื่อว่าเจียงเฟิงที่อยู่ตรงหน้าเขาสามารถจัดการกับเขาได้ เจียงเฟิงพูดอีกครั้ง ฉันมีคุณสมบัติอะไรบ้างคุณจะรู้ในภายหลัง Young God of Southeast Asia ฉันได้ทำข้อตกลงกับคุณแล้วตอนนี้มอบจางเฮงให้ฉันแล้วฉันจะปล่อยให้คุณมีชีวิตอยู่ ปล่อยให้พวกเรามีชีวิตอยู่งั้น เหรอแน่ใจนะว่ามีคุณสมบัตินี้ Young God แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตะคอกอย่างเย็นชาเป็นความจริงที่เขาไม่สามารถปราบปรามเจียงเฟิงได้ในตอนนี้แต่แล้วไงล่ะ รอการมาถึงของราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่ของเทวสถานอุสาคเนย์แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย ในเวลานั้นเทพเจ้าหนุ่มแห่งอุสาคเนย์ไม่เชื่อว่าจะมีผู้ใดสามารถจัดการกับเขาได้ ท้ายที่สุดแล้วราชาสวรรค์ทั้งสี่แห่งศาลเจ้าอุสาคเนย์แต่ละคนมีระดับการบ่มเพาะศิลปะการต่อสู้ที่เปลี่ยนความแข็งแกร่งไปสู่ความสมบูรณ์แบบ การทำความสะอาดเจียงเฟิงไม่ปลอดภัยหรือคุณปฏิเสธเจียงเฟิงพูดโดยเอามือพายโล่หลังเทพเจ้าหนุ่มแห่งเอเชียอาคเนย์ตะคอกอย่างเย็นชาแน่นอนว่านี่เป็นการปฏิเสธมิฉะนั้นเจ้าคิดว่าคืออะไร อัญญประกาศคู่หูของเจ้าเต็มไปด้วยขนลาเจ้าคิดจริงๆหรือว่าไม่มีใครในโลกที่เป็นเจ้าคู่ต่อสู้งั้นเหรอคุกเข่าคำนับเทพหนุ่มของเราเดี๋ยวนี้ ใครบางคนดื่มด้วยความโกรธ ลืมมันไปแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่สามารถกำจัดพวกมันได้แต่มันก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นถ้ายืดเยื้อไปพวกมันจะต้องตายอย่างแน่นอน มีคนดูถูกเหยียดหยามถูกต้องเมื่อเวลาผ่านไปเจียงเฟิงและคนอื่นๆจะต้องตายอย่างแน่นอนตอนนี้พวกเขากำลังต่อสู้กับมุม เมื่อราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่มาถึงมันจะเป็นวันแห่งความตายของพวกเขาทุกคนคำรามราวกับว่าสิบหลายครั้งที่คนจำนวนมากไม่สามารถชนะ ฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ใช่พวกเขามันคือเจียงเฟิงอย่างไรก็ตามเจียงเฟิงไม่รีบร้อนเลยเขาเอามือไพโล่หลังแล้วพูดว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรต้องพูดถึงแล้วใน ขณะนี้เสียงเครื่องยนต์คำรามดังมาจากที่ไกลๆอีกครั้งเสียงคำรามของเครื่องยนต์ครั้งแล้วครั้งเล่าเกือบจะโค่นเพดานและในขณะนี้กลุ่มคนสี่กลุ่มมาจากทุกทิศทุกทาง จำเป็นต้องเติมชานเมืองทั้งหมดของเซ็นทรัลเพลนโอ้พระเจ้าในที่สุดราชาสวรรค์ทั้งสี่แห่งเทวสถานอุสาคเนก็มาถึงและพวกเขาแต่ละคนก็นำกองกำลังของตนเองในที่สุดเจียงเฟิงก็จะต้องตายหลายคนหัวเราะ ใช่เจียงเฟิงตายแล้วเขาหยิ่งเกินไปเขาคิดว่าเขาคือแอลยูบูที่ยังมีชีวิตอยู่หรือเป็นเจ้าเหนือหัวมาเกิดใหม่เขาเป็นแค่คนเดียวการมาถึงของราชาแห่งสวรรค์ทั้งสี่จะชำระทุกอย่าง แต่เขาจะถูกฟันด้วยใบมีดที่วุ่นวายทุกคนโห่ร้องและกระโดดขึ้นราวกับว่าการต่อสู้กำลังจะสิ้นสุดลงในที่สุด ตอนที่ 1778 ในเวลาไม่ถึงนาทีคนสี่กลุ่มมารวมตัวกันที่นี่และทุกคนตื่นเต้นเมื่อมองไปที่เจียงเฟิงมีเพียงความโกรธและการเสียดสีดูเหมือนว่าในสายตาของพวกเขาเจียงเฟิงเป็นขยะอย่างแท้จริง ไม่นานก็ตายแทบเท้าคนแรกที่ลงจากรถคือชายฉกรรจ์ชายผู้แข็งแกร่งคนนี้สูงมากกว่า2 เมตรผิวคล้ำและเขาเป็นชายผิวดำเขาแข็งแกร่งและแข็งแกร่งเหมือนหอคอยเหล็กสีดำดูร้ายเหมือนเสือตกตะลึง นี่คือราชาสวรรค์ตะวันออกแห่งศาลเจ้าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความแข็งแกร่งของเขานั้นไร้เทียมทานและเขามีการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ที่น่ากลัวเทพเจ้าหนุ่มมองเจียงเฟิงด้วยความเย้ยหยัน จากนั้นจึงแนะนำเขาให้รู้จักกับสิ่ง หลังศาลเจ้าดงเทียนหวางแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันน่ากลัวมากมันน่าอายจริงๆความแข็งแกร่งของคนผู้นี้น่ากลัวเกินไปเกินขอบเขตของมนุษย์โดยสิ้นเชิง ใครบางคนตกตะลึงถูกต้องความแข็งแกร่งของชายผู้นี้แข็งแกร่งเกินไปนับประสาอะไรกับการต่อสู้กับเจียงเฟิงเขากำลังต่อสู้กับชิงหลงอยู่ข้างๆบางทีแม้แต่ชิงหลงก็ไม่คู่ควรกับเขา มีคนตกใจ ลืมมันไปซะชิงหลงกลับมา แม้ว่าชิงหลงจะเป็นตำนานในแวดวงการทหารของดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์แต่ถ้าเขาต่อสู้จริงๆฉันเกรงว่าแม้แต่ชายที่แข็งแกร่งในระดับกลางของการเปลี่ยนแปลงพลังงานก็สามารถเอาชนะเขาได้ หลายคนเป็นล้อเล่นและเยาะเย้ยทั้งหมดราวกับว่าในสายตาของพวกเขาเจียง เฟงเป็นเพียงขยะไม่ควรอยู่ในลำดับการสนทนาของพวกเขา พวกเขากำลังคุยกันเรื่องชิงหลงเพียงแค่ไม่สนใจเจียงเฟิงชิงหลงมองไปที่ตงเทียนหวางและกำมือแน่น 2-3 ครั้ง ฉันต้องบอกว่าถ้าคุณต่อสู้กับราชาตะวันออกจริงๆเขาไม่แน่ใจจริงๆแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงตำนานในโลกการทหารแต่เขาก็เหมือนกับที่คนอื่นพูดไว้ จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาคือความสามารถในการวางกลยุทธ์และพิชิตระยะทางหลายพันไมล์จริงๆถ้าพูดถึงความสามารถการต่อสู้ของแต่ละคนเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ของหอคอยเหล็กดำแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้โดยสิ้นเชิงทันใดนั้นรถออฟโรดอีกคันก็หยุดลงและอีกคนก็ลงจากรถไป บุรุษชุดขาวผู้นี้คือราชาแห่งสวรรค์ตะวันตกแห่งศาลเจ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเขามาจากยุโรปตะวันตกอันไกลโพ้นความแข็งแกร่งของเขานั้นไม่ธรรมดาและแข็งแกร่งเขาอยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ เทพหนุ่มพูดอีกครั้งและคราวนี้ถึงกับ โม้เกี่ยวกับราชาสวรรค์ตะวันตกถึงขีดสุดแม้แต่ในปากของเขาความแข็งแกร่งของคิงเอ็กอีเชียนก็ถึงจุดที่อยู่ยงคงกระพัน ดูเหมือนว่าในความคิดของเขาคิงเอ็กอีเชียนก็เพียงพอที่จะเอาชนะปรมาจารย์หลายคนด้วยตัวคนเดียว รวมทั้งเจียงเฟิงเอง ว่ากันว่าไซเทียนหวางเรียนภายใต้ European Sword Master และเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้ข่าวของ European Sword Master ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังหรือสิ่งอื่นๆ พวกเขาล้วนมาถึงจุดที่ประหลาดใจ ผู้รอบรู้บุคคลกล่าวว่า อัญญประกาศคู่ และที่สำคัญที่สุด ยิ่งไปกว่านั้นในช่วง 20 ปีที่ผ่านมากษัตริย์ซีเทียนองค์นี้ถือดาบอยู่ในมือและพ่ายแพ้ในการต่อสู้หลายร้อยครั้ง อะไรนะ ไรพ่ายในการต่อสู้หลายร้อยครั้ง เมื่อได้ยินประโยคนี้ทุกคนก็ตกใจและตื่นตระหนก เมื่อเทียบกับเขาแล้วดูเหมือนว่านักดาบทุกคนในโลกจะหน้าซีดเมื่อเปรียบเทียบกัน ราวกับว่านักดาบทุกคนในโลกอ่อนแอต่อหน้าเขา ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าโอกาส ฉันขอโทษฉันจะพูดอย่างหนึ่งตอนนี้คุณไม่มีการ์ดใดๆต่อหน้าฉันเจียงเฟิงคุณควรจะคุกเข่าลงและยอมจำนนไซเทียนหวางเย้ยหยันและดึงเอากำมือของไข่แดงตะวันตกจากแขนของเขาดาบ ในขณะนั้นออร่าของร่างกายของเขาเปลี่ยนไป มันน่าสะพรึงกลัวและน่าสะพรึงกลัว การฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเอ็กอิเชียนคิงนี้ยังถึงจุดที่เขาเปลี่ยนพลังงานของเขาให้เป็นปรมาจารย์ ฉันเกรงว่าแม้แต่ฉันเองก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ชิงหลงกัดฟันฐานการบ่มเพาะของเขาคือพลังงานครึ่งขั้น แม้ว่าการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จะไม่ก้าวหน้ามากนักในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่ก็เป็นเพราะเขาประสบปัญหาคอขวดในวิธีการทักษะภายในที่เขาฝึกฝน ภายใต้การสะสมหนา เมื่อเขาทะลวงผ่านคอขวดการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของเขาจะเพิ่มระดับที่ไม่มีใครเทียบได้ทันที